สนับสนุนโดย มียูสุคอลลาเจน มีคอลลาเจนไตรเปปไทด์ type ทูคอลลาเจน และวิตามินซี อร่อยรสส้มไม่เหม็นคาว
แต่ก่อนนะเอาผมบอกตรงสักยี่สิบปีก่อนโอ้โหดูอาจารย์ออกทีวีนะกับอาจารย์ประมาณอ่ะ วันชัยประมาณโอ้ฟังแล้วเฮ้ยเออเขาแนะนำดีอาชีพนี้ดูมีเกียรติน่าเชื่อถือเขาให้ความรู้ทางกฎหมาย พอมาเป็นอย่างเงี้ยนี่คือช่องว่างของการเก็บผลประโยชน์ของทนายสมัยนี้ด้วยไหมความน่าเชื่อถือ
คือสมัยก่อนเนี่ย มันไม่มีอะไรลุมเล้าหรือการแข่งขันมากเหมือนขณะนี้องค์กรสภาทนายความก็ตั้งขึ้นมาแล้วก็สิ่งที่ทำลุยหนักๆคือช่วยเหลือชาวบ้านช่วยเหลือสังคม
อ่า
ช่วยเหลือคนผู้ยากไร้ไม่ได้รับความเป็นธรรมทนายความอย่างผมอย่างอาจารย์ประมาณที่ไปออกทีวีนั้นเป้าหมายเราก็เหมือนกัน
ฮะ ฮะ
ไม่ได้หิวแสงไม่ได้อยากได้แสงแต่สิ่งที่ออกอยากให้ความรู้อยากให้การช่วยเหลือประชาชนไม่ว่าจะในรายการร่วมด้วยช่วยกันรายการอะไรต่างๆไม่ได้เคยคิดเลยว่าจะไปตบทรัพย์ใครไม่ได้เคยคิดเลยว่าจะไปหาเศษหาเลยอะไรจากการที่เราได้ออกทีวี
อ่า นั่นคือสมัยก่อนอ่ะทีนี้ผมถามอาจารย์ในฐานะทนาย
อืม
คนออกมาแฉบอกว่าคุณตั้มเนี่ยบอกกับคุณอ้อย ให้ซื้อรถเบนซ์ราคารถเบนซ์แค่เก้าล้านแต่โอนมาสิบสามล้านสด
อืม
ซื้อเสร็จเอารถไปให้จีนเทาเช่าอีกกว่าจะคืนเขาเขาต้องไปไปไปทวงถามมีโนติสหรือจะเรื่องของการหลอกให้ใช้หนี้แทนคนใกล้ชิดอีกสามสิบเก้าล้านหรือจะบอกว่าให้คุณอ้อยรับลูกเขาลูกทนายตั้มไปเป็นลูกบุญธรรมหน่อยแต่ลูกชายเขาไหวตัวทันไม่เอา ไม่ได้ถ้ารับมาเดี๋ยวมีปัญหาเรื่องแบ่งมรดกอาจารย์เห็นพฤติกรรมอย่างนี้แล้วเป็นยังไงถามจริง
คือจริงไม่จริงผมไม่รู้
อ่าเขาเขามีคนเปิดเผยอ่า
อันนี้เป็นไปตามข่าวที่ปรากฏแล้วก็ดูจากคลิปเสียงต่างๆที่
ถูกต้อง อ่า
คุณอ้อยพูด
ถูก
แล้วข้อเท็จจริงอีกฝ่ายหนึ่งจะว่ายังไงและใครผิดใครถูกแต่ถ้าพฤติกรรมดังกล่าว และเป็นไปตามข่าวจริงมันก็เป็นเรื่องที่ผิดแน่นอนไม่ว่าจะมันญาติทนายความไม่ว่าจะเป็นเรื่องฉ้อโกงนะฮะอันนี้ผมไม่ก้าวล่วง
คือเราต้องให้ความยุติธรรมกับคุณตั้มเขานะครับเพราะนี่คือฝั่งเดียวที่ออกมาแต่ผมถามความเห็นว่าทนายพอเห็นแล้วรู้สึกยังไงเออ
อ่า คือทุกคนสะเทือนไปหมด คือโดยโดยเนื้อแท้ผมเป็นทนายความมาสี่สิบกว่าปี แค่จะตบัดศีลตบัดสัตย์กินเงินลูกความห้าพันแปดพันหมื่นครึ่งหมื่นล้านครึ่งล้านหลอกลวงต้มตุ๋นอะไรใดๆเพื่อให้ได้เงินมาเนี่ย รู้สึกว่ามันกระดากมันเป็นความอัปยศ เป็นความเลวทางจิตใจเนี่ยแค่ลูกความอยากจะไปเลี้ยงข้าวเลี้ยงอะไรเวลาลงจากศาลแล้ว ยังไม่ค่อยอยากทำเลย เรียนตรงๆว่าแค่จะกระล่อนปิ้นป้อนตอหลดตอแหลเพื่อจะให้ได้เงินมาเนี่ย เรารู้สึกว่าเราหยาบเกินไปทำไม่ได้โดยส่วนตัวแต่ทนายสายโจรทนายสายมารอาจจะทำได้นั่นก็เป็นเรื่องหนึ่งเพราะฉะนั้นที่ชาวบ้านเขาพูดว่า ทนายเนี่ยแม่งกระล่อน ปลิ้นปล้อนโตหลดโตแหลทำดำเป็นขาวทำขาวเป็นดำตบัดสินตบัดสัตว์ปั้นผีลุกปลุกผีนั่ง พอมาเจอเหตุการณ์อย่างนี้ปัง
ยิ่งตอกย้ำ
โอ้โห คนที่เขาไม่ได้เดินสายนี้
อ่า
ที่เขาพยายามจะล้างภาพพจน์เข้าไปช่วยเหลือสังคมช่วยเหลือชาวบ้าน เขารู้สึกว่าปลาเนี่ยมันตายตัวเดียว มันเหม็นทั้งองค์กรของสภาทนายความไปหมด
เออเออเออ
จนกระทั่งคุณได้ข่าวที่ขึ้นตามเพจมาเห็นงูกับทนายความ
ฮะ
ตีใครก่อน
ตีทนายครับ
เนี่ยคุณว่ามันเจ็บแสบไหม
เอามันเจ็บอยู่แล้ว <laughs> อ่ะ
เออมันเจ็บลึกมากเพราะฉะนั้นเนี่ยผมถึงบอกว่าคำถามที่คุณถามเนี่ยและพฤติกรรมที่ปรากฏ ถ้าเป็นทนายจริงๆ ทนายจริงๆที่มีจิตวิญญาณรักความเป็นธรรมจะไม่ทำอะไรที่ระยำต่ำทรามแบบนี้